ขออนุญาตเปิดประชุมนะฮะ อันนี้ครับ พร้อมนะครับสำหรับวันนี้ ที่มา วันนี้คงมีไต่สวนพยานเป็นพรรค ห้าปากกันนะฮะ ตอนนี้ได้ทราบจากท่านฝ่ายเลขาว่ามาสี่ปาก ปาก คนหลักก็คือคุณสมศักดิ์โพธิ์พงศ์ ก็ น่าจะเสร็จในช่วงเช้านี้ แล้วฝ่ายเลขามีอะไรจะเพิ่มเติมแล้วก็ ก็คง เหลือ
หนู
นับ
หนึ่ง
จากนี้ไปแล้วก็นับให้กัน
นางสาวอาภรกรองนนท์หรือนางอาภรณ์กองนนท์ตกลงเจ้าตัวเขาเซ็นไปแล้ว
เราจะ พยาน
พยานศาลด้วยครับ
เพราะว่าเป็นคัดค้านผู้ร้องแล้วก็พยาน
มีเวลาก็ลองคุยกัน
พอมีเวลาก็
ไม่ไม่ไอ้นี่ที่รู้แต่เอาคำ
ประมาณ
ครับ
คำเต็มความเข้ามาให้ชัดเจน
ที่ที่คุยกันไว้แล้วก็คือฝากท่าน
ถ้าผู้ร้องไปเขียนมา
อภิชาตินะ ฝากท่าน
ครับ
เราก็เขียนว่าก็
อันนี้มีปากเห็นไหมว่ามากขึ้น ไม่เป็นไร
ไอ้ไอ้สตรีเนี่ยแต่งแล้วไหมไอ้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 บริษัทอะไรคนตรวจสอบบัญชี
ทรัพย์อนันต์
บริษัทอะไร
ทรัพย์อนันต์
ทรัพย์อนันต์หรือหรือไม่จำเป็น
ตรงวันนี้ก็มี มีผู้สอบบัญชีมาแล้ว
อันนี้ผู้ตรวจสอบของพรรค
อ๋อผู้สอบ เออมันมีสองคนนะอีกคนนึงเป็นผู้สอบบัญชีไม่ใช่เหรอ ผู้สอบบัญชีของบริษัททรัพย์อนันต์ไม่ใช่
เออเขาเขาชี้แจงให้ว่าเป็นของพรรค คือตอนแรกเขาไม่ได้ให้ข้อมูลเรา
นางสาวอาภรณ์รองนนท์เนี่ยเป็น รองผู้อำนวยการ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนอรุณีเนี่ยเป็นผู้สอบบัญชี
นางอรุณีไง
ใช่ไหมครับ
เขาเป็นผู้สอบบัญชี
ใช่
ของพรรคใช่แต่ว่าเป็นเอ่อเป็นผู้สอบบัญชีของบริษัทหรือเปล่า
ผู้สอบบัญชี
ของพรรคเขาเขียนว่าข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้สอบบัญชี เออสมัยที่ท่านพิชัยราชพงศ์อยู่เลยไม่แน่ใจว่าเป็นของพรรคหรือของทรัพย์อนันต์เพราะเขาไม่ได้บอกว่าสังกัด สังกัดของทรัพย์อนันต์
ผมว่าน่าจะพอ ไม่ต้องไม่ต้อง
จะไม่ต้องก็เอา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  จะไม่ต้องก็เอาเหลือท่านอภิชาติคนเดียว
ทำในฝ่ายท่านมา ต้องประสานขอท่าน
กรุณามาให้หมดเลยเพราะว่าเพราะถ้าท่านไม่มาเดี๋ยวยุ่ง
ครับ
แล้วก็บอกว่าแล้วเราจะทำไง เราจะกล้าออกหมายจับเหรอ
โอ้โห
ไม่มีทาง
ผมว่าเรื่องออกหมายจับนี่ทางตำรวจเรามีอำนาจหรือเปล่า
เออ
ผมไม่มี
คือ คือมันมีแค่อนุโลมเอาวิแพ่งมา
ครับ
อ่าเราอนุโลมเอาวิแพ่งมาวิแพ่งบอกว่าถ้าหมายเรียกพยานทุกคนไม่มาก็จับได้ ใช่ไหมแต่เราไม่เคยทำแล้วไม่ควรทำ
โอ้ไม่ควรเลยคือมัน คงจะเป็นผมคิดว่าคงจะต้องไปตั้งคำถามขึ้นมา เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปทำ
ถ้าอยากให้ข้อสังเกตผมอีกนิดนึงนะว่าการประสานงานกับการที่เรียกมาอย่างเป็นทางการเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกัน เอ่อถ้ามาเป็นทางการมันก็อาจจะมีปัญหาว่าท่านอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้ แต่ถ้าประสานเป็นการ เอ่อส่วนตัวหรือเป็นการภายในอย่างเงี้ย มันจะมีข้อคอรหาหรือเปล่า
เราเราเราหมายเรียก
คือคือคือไม่เห็นด้วยไงประสานภายในไม่ได้
เออนั่น มันจะมีข้อคอรหาหรือเปล่า
หมายเรียก
เป็นทางการดีกว่า
ว่าขอร้องให้ท่านมาเถอะ
อืมอย่างนี้ฮะมีการขอร้องเนี่ยมันก็คือ นอกรูปแบบ
มันคือผมว่าไม่เกี่ยวเพราะว่า
แต่ว่าต้องต้องหมายเรียกต้องก่อน
อ่า
เออต้องมีหมายเรียกเป็นฐานรองรับอำอำนาจของการที่เราจะดำเนินการและส่วนนั้นไอ้ส่วนอื่นเป็นส่วนปลีกย่อย จะทำหรือไม่ทำ ต้องหมายเรียกอยู่ดีแหละผมว่า
ก็ต้องมีให้รอบคอบเหมือนกันเพราะว่าผม ผมก็พูดไม่รู้จริงแล้วว่าผม
ผมว่าถ้าท่านอภิชาติท่านได้รับหมายเรียกมีข่าวไปแล้วเป็นพยานของศาลได้รับหมายเรียกท่านไม่มาท่านเสีย
เออ ท่านเสียนะ
เสียนะ
ผมว่าท่านเป็นผู้ใหญ่นะ
ใช่
เสียรับรอง
ท่านจะลอยตัวไม่ได้แล้วล่ะ
คือแค่ให้ให้ให้ข่าวออกไปให้สังคมกดดันก็พอแล้ว
เออ เอ
อ่า
แต่ว่าไอ้
อ
เสียเสีย
เรื่องที่จะประสานกันเนี่ยผมว่า ปล่อย
ระดับนายกไทยก็ยังมาเลย เลยไม่มาเลย มันเป็นหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงของตนเองด้วย
ก็ต้องตั้งคำถาม คือตั้งคำถามแบบที่ท่านรักไม่เคยตั้งบอกขนาดนายกมาแล้วไม่มาได้ไง
เออ
ก็อย่างนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวแต่ความยุติธรรม
คือเราจดเราจดรายงานค่อนข้างเข้มเลยสิว่าศาลได้พิจารณาเห็นว่าเป็นพยานปากสำคัญ
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยจึงได้จึงได้ เรียกมาในวาระของศาล
เออ
เราใส่ตรงเนี้ยกดดันนะไปเลยว่าเป็นพยานปากสำคัญ อย่างเงี้ยท่านไม่มาก็ตามใจ คู่กรณีก็รู้นะศาลก็รู้ว่าเป็นพยานปากสำคัญแล้วไม่มาได้ยังไง
เสียฟอร์มเราตอนตอนเสื้อแดงไปกดดันที เสียฟอร์มเลย
ไอ้นี่ก็เตะทิ้ง
ไม่มาที่สุดเนี่ย
มาที่สนามขวา
กดดันเพียงสองวันประชุมเลย โยนให้เรา
คือถ้าสมมติว่าศาลหมายเรียกแล้วท่านไม่มาเนี่ยท่านเสียนะ
อืม เสียเสียเสีย
แต่เว้นแต่ท่านจะไม่คิด
เป็นศาลด้วย
ของเราไม่ไม่ได้เรียก
เอา ก็ถ้าท่านไม่คิดมันก็ไม่เสีย ไม่ใช่ก็ในสมองมันไม่มีเรื่องนี้ไงท่านถ้าไม่คิดไงอาจารย์ใช่ไหมท่านบุรักษ์ถ้าไม่คิดจะเสียได้ยังไง
แต่ว่ามันรูปแบบ
ถ้าไม่มีสมองใช่ไหม
หนังสือเรียกเอกสารหนังสือ
ไม่ใช่
ท่าน
เรียก
ไม่คิดอะไรเลย
เออถ้าไม่คิดก็ไม่มีอะไรเสีย
ไม่มองไม่ไม่ใส่
เออ
ไม่ไม่ที่วิธีที่จะให้
ใช่ครับ
เล่นงานท่านอภิชาติได้เจ็บแสบนะ
เนี่ย
ให้นักข่าวไปถามท่านสดศรี
คือถ้าเผื่อ
เออ
เราลองประชุมกันดูทีหลังจากเสร็จงานแล้วนะฮะ
เอ๊ะท่านสดศรี ศาลรัฐธรรมนูญ เรียกท่านมาแล้วทำไมท่านไม่ยอมมา
เรียก ไม่มาเพราะอะไร
ที่เราจะเออให้ตอบ
เออท่านสดศรีว่าไง
ว่า
เออถ้าไม่นั้นมอบให้สดสีมาก็ได้
เฮ้ยไม่ได้
ศาลแตกเลยแตกเลย
ต้อง
ถ้ากกตให้ศาลแตกเลย
ไปสอบถามความคิดเห็นของท่านสดศรีต้องลองในท่านสดศรีอ่านเอง
ถ้าหมายเรียกสดสีมานะ
มา
โอ้
มาอยู่แล้ว
อยากมา
ชอบด้วยชอบ
ก็เป็นเพื่อน
เฮ้ยไม่
เออใช่เออใช่สนิทวันนั้นผมเห็นนะสนิทกับท่านจังเลยพูดกับเพื่อนเลย
ไม่พูดยังไง
ผมเห็นนะเพื่อนเพื่อน
สาธิกามาก่อนอยู่สาธิกามาก่อนเนี่ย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 
นี่ วันนั้นที่รับ ผมเห็นท่าน
มันก็ ก็วานนี้ท่านรถถามผม
นี่
เนี่ยเนี่ย
ถามนี่ก็ได้
เอ๊ะทำไมวันนั้นผมเห็นถามถามท่านว่าเพื่อนสบายดีเหรอ
กับเพื่อน
จุฬารุ่นเดียวกันปะ
รุ่นหลังรุ่นหลัง
รุ่นหลังใช่ไหม
รุ่นเดียวกับผมกับท่านสมศักดิ์แต่ผมไม่กล้าคุยเขา ผมกลัวที่สุดในรุ่นมีหมายความว่าผมกลัวที่สุดรุ่นที่หกก็กลัวเขาที่สุด
ไม่ใช่แต่ ที่สดศรีเนี่ยตอนเป็นผู้พิพากษาเงียบเฉยๆนะเออ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
อ๋อ
ท่านวัยรุ่นจึงจะรู้ไม่ ไม่เงียบจริงแต่ฟันเลยนะ
เหรอ
โอ้ ฟันเลยนะผมถูกใจฟันเลยนะ
ผมเพิ่งทราบว่า
เฉยแต่ฟัน
ท่านท่านท่านเป็นพยานของของท่าน
ใช่อรุณ
อรุณ
อรุณน้ำประเสริฐ
น้ำประเสริฐ
นะ
ท่านอรุณที่ฟ้องเลย
เอออดีตหัวหน้าศาลจังหวัดตราด
ดาวรุณนะ
ท่านอรุณนี่ก็ไม่เบานะ
ไม่
โอ้โห
ท่านเขียนวิชาว่าด้วยข้อเท็จจริงผมได้รับตลอด
ท่านแยกแฉกันอยู่เปล่า
เลยไม่กล้า เลยไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้รับของคือความส่งมาให้ตลอดวิชาว่าด้วยข้อเท็จจริงและดุลวินิจฉัย
ท่านอรุณ
เลยไม่กล้าพูด
ดาวรุณน้ำประเสริฐ
นี่ถูกปิดปาก
นะ
ฮะ ถูกปิดปากด้วยวิชาข้อเท็จจริงไม่กล้าพูด เราไปกินข้าวนะนั่งเขานั่งอย่าไปกินเขายก ตามอย่างนี้เลยนะ
ท่านสุศรีท่านเคยมาเล่าว่าท่านอรุณ รองเท้า ที่รู้
เป็นคนกล้าแบบ แบบบ้าๆบอๆเอา
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
ฮะ
อ่ะจริงกล้าแบบบ้าๆบอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่านะแบบนี้นะตำหนินะ
ไม่กล้า
นี่ตำหนิไม่ใช่ชมนะ
ชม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  กล้าแบบ
เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดน
กล้าแบบ
เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ
ก็นั่ง นั่งคุยกันเนี่ยรู้เลยว่าเขาความเป็นยังไงเราเรากลางเรารู้
ก็จะวิจารณ์ไปต่างๆนานา
ท่านชวนมา
พี่ ชายเขาก็ไม่ใช่ธรรมดาตายแล้วสิงหา
แต่ชอบไม่ชอบ
อ๋อท่านสิงหา
ถ้าใครอยากดังนะ
นะ
อยากดังชอบดัง
ที่ผมอยู่ศาลอาญาและที่ดีสงวนเขาพิจารณาหัวหน้าศาลบอกผมเลยท่านสิงหานี่เป็นลูกศิษย์ แล้วไม่ให้ออก แล้วกระแสก็มาถามเขาบอกผมให้คุณออกดีแล้วจริงๆสงวนบอกจริงๆเลยไม่ออกไม่ออกเลยนะไม่ออกเป็นหัวหน้า ผมอยู่ศาลใหญ่ ถึงคิวออกมา สงวนสิทธิชัยท่านทิบดีศาลอาญาไม่ให้
ฮะ ได้
ท่านบอกตรงๆเลยให้คุณออกไปอันตรายถึงหนัก ผมคำพูดอย่างนี้ท่านสงวนโอ้เด็ดขาด
ทีนี้ถ้าเผื่อว่า
แต่ท่านเขาใจดีนะแต่ท่านอยู่เป็นชอบอยู่เป็นรัก
ขอขออนุญาตคุยต่อไม่งั้นไม่
เออถ้าสิ
ขออนุญาตคุยต่อก็กรณีท่านอภิชาติเนี่ยเราจะเรียกมาวันไหน ขอคุยต่อมันจะจบกันไป
เพราะว่า
อ่าจะเรียกมาอย่างไร
เพราะ นัดสุดท้ายสิบแปดใช่ไหมพออีกจันทร์หนึ่งมันก็เป็นยี่สิบห้าเพราะงั้นมันก็ต้องควรเป็นวันที่หนึ่ง
อ่า
เอายี่สิบห้าวันวันชดเชย แล้วก็หยุดไงมันหยุดไง
ใช่ หยุดชดเชยไง
หยุดชดเชยไงหยุดราชการ
สวสุดท้ายสิบสิบแปดนะ
มันก็มันก็พอดีอ่ะคือเว้นไว้เว้นไปสองอาทิตย์เว้นไปอาทิตย์กว่า
สวสิบห้าตุลา ศุกร์ที่สิบห้าตุลา
สองอาทิตย์ได้มีเวลาเตรียมตัวเตรียมตัว
สิบห้าตุลา
คือผมไม่รู้สิผมมีความ รู้สึกว่าคดีนี้ตัดสินเร็วได้ไม่ดี
อืมอืม
ตัดสินเร็วได้
เอาแล้วจะไงอาจารย์จะเอาก่อนสวหรือสสว
ก็ก็มี
สวผมเนี่ยมันจะจะจะจบสิบห้านะ
ครับ
กลางเดือนนี้
เออทราบอยู่ก็คงมีแถลงการ
คือมัน
ใช่ไหม
คือมันมันมันมีคดีสองเรื่องคู่กัน
อืม
แล้วจังหวะจังหวะมันต้องน่าน่าจะ
คือคือต้องมีแถลงการเพื่อที่เจ้าหน้าที่เราเนี่ยได้มีเวลาเตรียม
จังหวะมันน่าจะพอดีพอดีกัน
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง
ก็ก็
ก็ต้องก็
ต้องมี
แถลงการแล้วก็บวกไปเราจะเอากี่วัน
คงต้องมีแถลงการแต่ทีนี้ว่า
แบบที่เราว่าเออสิบห้าแล้วเราจะกะว่า
ถ้าเผื่อเราขยับท่านอภิชาติไป
บวกห้าหรือบวกสิบก็แล้วแต่เรา
ไปเป็นวันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องบวกแถลงการเข้าไปอีกมันจะยาว
ไม่ก็
<laughs>
ยาว